นะครับ ในข้อ 23เนี่ยเขาพูดตรงเลยนะครับ ผลบวกตัวประกอบทุกจำนวนของ 480 มีค่าเท่าใด นะข้อเมื่อกี้ยังต้องตีความ นะแทนที่จะบอกมาตรงๆว่าให้หาผลบวกตัวประกอบ มันบอกว่าให้หาผลบวกจำนวนนับทุกจำนวนที่หารเจ้าตัวนี้ลงตัว ข้อ 22เนี่ยต้องตีความ แต่ข้อ 23นี่ไม่ต้องเลย บอกตรงๆมาเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องเอา 480 มาสร้างให้เป็นรูปมูลฐาน การจะได้รูปมูลฐานของมัน ลูกต้องเอามันไปแยกตัวประกอบในการตั้งหาร จัดการแยกตัวประกอบเจ้า 480 480 เป็นคู่ ใช้2 240 ยังเป็นคู่ก็ใช้2ต่อ ก็ 120 ยังเป็นคู่ใช้2ต่อ 60 ยังเป็นคู่ใช้2 30 ยังเป็นคู่ใช้2ได้15ได้3ได้5ตกลงลูกมี2คูณกัน2 3 4 5 5ตัว 480 จึงเท่ากับ2คูณกัน5ตัว3 1ตัว5 1ตัว ดังนั้นผลบวกตัวประกอบ ทุกจำนวน ของ 480 อ่ะ ลูกต้องเป็นคนบอกครูบ้างละ ว่ามา หลักในการทำมันคือยังไงนะลูก ตอนจะหาผลบวกตัวประกอบ มันทำยังไงนะ ไล่ทีละฐานไล่ทีละฐานมันทำไงนะลูก ไล่ตั้งแต่กำลังศูนย์ บวกไปจนถึงกำลังของมัน อ่ะว่ามาเลยลูก เริ่มต้น <laughs> ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว นึกว่าจะมีใครเพลินสองกำลังหกมา <laughs> โอเคดีแล้วครับ อ่ะต่อไปครับ คูณกับฐานต่อไป เออ เออ ดีมาก แล้วก็ฐานต่อไป เออ เออ โอเคครับ ที่ครูอยากให้ลูกพูดออกมาเนี่ย คือ มันจะได้แบบ เออ ช่วยให้จำได้ โอ้มันคิดอย่างนี้เว้ย เออ อะ โอเค สองกำลังศูนย์ได้หนึ่ง สอง สองสองสี่ สองกำลังสามแปด สองกำลังสี่16 สองกำลังห้า32งั้นอันนี้บวกกันก็63นะครับ สี่นะครับ หกนะครับ 63คูณด้วย24ทีนี้เราจะใช้เลข 480 ต่อเนื่องไปเลยนะครับ งั้นเราจะไม่เสียเวลากับการต้องมาไล่รูปมูลฐานละ เราจะมีรูปมูลฐาน เอามาใช้จากข้อ 13 นะครับ ในข้อ 24 ให้หาผลบวกตัวประกอบเฉพาะครับ ตัวประกอบเฉพาะครับ จาก 480 เขียนเป็นรูปมูลฐานได้แบบนี้ 2กำลัง5คูณ3คูณ5ดังนั้นเนี่ยตัวประกอบเฉพาะมันก็จะมี ตัวประกอบเฉพาะ ก็จะดูได้จากตัวฐาน ลูกก็มองไปที่ตัวฐานเลย 2 3 5เพราะฉะนั้นผลบวกตัวประกอบเฉพาะ มีตัวประกอบตั้ง 1,512 ตัว มีตัวประกอบเฉพาะอยู่แค่ 3 ตัว คือ 2 3 5 เห็นไหมครับ ผลบวกที่ไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะก็ 1,509 ตัว ผลบวกตัวประกอบเฉพาะ จึงเท่ากับ 2 บวก 3 บวก 5 ก็ได้ 10 งงๆไหมลูก 1,512 ตัว นะครับขอโทษ จำนวนตัวประกอบทั้งหมดเท่าไหร่นะ6คูณ2คูณ2 24ตัวประกอบทั้งหมด24ตัว มันรวมกันได้1512แบ่งแยกมาเป็นพวกเฉพาะ3ตัว ซึ่ง3ตัวมันรวมกันได้10งั้นอีก21ตัวที่เหลือคือพวกที่ไม่ใช่เฉพาะ มันก็จะรวมกันได้เอา1512ลบออก10ก็จะเหลือ1502อย่างเงี้ยพอเข้าใจไหมครับ ตรงนี้คือผลบวกตัวประกอบเฉพาะใช่ป่ะ ถ้าเราจะหาผลบวกตัวประกอบที่ไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะก็จะเป็นอันนี้ คิดจากผลบวกตัวประกอบทั้งหมดลบผลบวกตัวประกอบเฉพาะ นะซึ่งเดี๋ยวเราจะเจอในข้อต่อไป อันนี้ครูสรุปให้ฟังไว้ก่อน เนี่ยครับ ผลบวกตัวประกอบที่ไม่เป็นนะไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะนะครับ งั้นตรงนี้มันจะคิดได้จาก ผลบวกตัวประกอบทั้งหมด24ตัว ไปลบด้วย ผลบวกตัวประกอบเฉพาะ3ตัว ผลบวกตัวประกอบทั้งหมด24ตัวมันได้1512ลบด้วยผลบวกตัวประกอบเฉพาะ3ตัวมันได้10ลบกันก็เหลือ1502